ให้พวกคุณ flow ชอบโชว์
โอ้ยเหี้ยไอรายการมันชื่ออะไรวะคนดังนั่งเคลียร์เปล่าวะใช่ป่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคุณผู้ชม
ตอนนั้นจริงๆออกจากวงการไปแล้วไปทำ production ไงช่วงนั้นอายุประมาณสัก37มั้งตอนนั้นแม่งรวยตอนนั้นมีตังค์อ่ะสำหรับกูนะอย่าไปเทียบก็เทียบคนที่มันมีเป็นร้อยล้านพันล้านนะสำหรับพี่ก็ถือว่าล่ำซำรวยสำหรับตัวเองตอนนั้นอ่ะก็มี production รับงานรับเหี้ยอะไรพอดีตอนนั้นไอ้ช่องเนี้ยเขาอยากจะเรียกไปออกก็ไปสัมภาษณ์ตอนนั้นแม่งโอ้โห ผมยาวไอสัตว์กำลังแบบ overweight เลย
มันก็เป็นสไตล์อะครับผม
น้ำหนักขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเสี่ยไงพุงโตหน่อยแต่คุใหญ่เหมือนเดิมนะ พอใช้ NP เราเล่นทีนี้ก็ตอนนั้นก็แบบว่าก็ไปออกรายการไงทีนี้ก็ไปเจอรู้จักอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครั้งแรกแหละเขาก็มาสัมภาษณ์เนี่ยแล้วแม่งมีอยู่ช็อตหนึ่งไว้แม่งแบบว่าเอ้ยพี่คุณนิกกี้ ขอดูขอวัดกระเนี่ยว่า9 นิ้วหรือเปล่าแล้วพี่ก็ตกใจไงอะไรวะไอ้ด้วยความที่เราแม่งเป็นคนแบบสั่งแล้วทำตามทุกอย่างด้วยไงเราก็เลยเดินเข้าไปเลยมันจะมีแบบเป็นฉากลองดูในภาพเนี่ย
นิกกี้คะ
ครับผม
พี่ขอดูเถอะค่ะ
อย่าเลยอาจารย์
น้องคะพี่ขอฉากหน่อยได้ไหมคะช่วยยกฉากมาหน่อยค่ะ
นี่ดูจริงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เอาฉากมาเข้าไปข้างหลังฉาก
อ้าวเหรอ
ไม่อุ้ยนิกกี้น่ากลัวมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนเซเอาพร้อมยังล่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอา
เดี๋ยววัดให้ครับอาจารย์
อุ้ย พอฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วเชื่อแล้วออกมาสู้ซิบรู้ซิบออกมาใส่เกง
ครับผม อาจารย์เมื่อกี้มันบาดผมเนี่ยนะ
อ่ะก็ฉันจะรู้ไม่ได้ว่าอันนี้มันเป็นโลหะมันจะบาดก็คุณกระชากไปวัดฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะอ่ะเอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองเป็นคนมีของ
มันบาดเลยเนี่ย
เขาก็เอาไม้เมตรมาวัดเว้ยสุดท้ายเราก็แบบอ่ะควักให้อาจารย์ดูอาจารย์มันก็เอาไม้เมตรมาวัดแล้วมันอู้ตกใจ เห็นแบบกระบองทองไงฉายาสมตำนานอาจารย์น้ำลายไหลเลยอยากกินมั้งใส่อะ
ผู้ชายคนนี้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองเป็นคนมีของ
หลังจากนั้นมาแม่งไอ้เหี้ยสนิทกันเลยหลังจากนั้นมากลายเป็นอาหลานกันเลยก็ทุกวันนี้ก็สนิทกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่ไม่ค่อยได้เจอแกแล้วเพราะช่วงนี้แกก็อายุเยอะขึ้นนะแต่ก็กลายเป็นแบบรักและเคารพกันเลยจะเห็นกันกูไปทีนึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์แม่งอ่อนไหวเลยทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นรายการเนี่ยลองไปหาดูได้นะ